สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออัปเดตกันหน่อยนะครับผมทาง Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นอัปเดตนะครับผมใครเคยเติมแล้วเนี่ยเติมอีกได้ใหม่นะครับผมเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้ UC แบบจุใจมากเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
เออ ปะไม่รู้
มีคนลงตีหนึ่ง
วิ่งตัดหน้าเก่งนะหมี
อืม วับเลยอุ๊ยเจอคน
อยากห้าวอยู่แล้วอ่ะ ขึ้นหลังคาไปแล้วอ่ะ
อืม เอ้ามันยิงโดนได้เหรอวะตัวเนี้ยโอ้พี่เพิ่งรู้ว่ะคิม
อ้าว
ซ้ายมือเล่นเลย นี่คานเหมือนกัน คิมระวังซ้ายจะข้ามนะ
พี่ไม่ช่วยช่วย
ข้างในมาแล้ว เล่นก่อนได้เล่นก่อนได้
อย่าไปดึงอย่าไปดึง
ระวังซ้ายข้ามคิมซ้ายข้ามซ้ายข้าม
สู้สู้น้อง
ขาว
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมาเลยเหลือคนเดียวมาเลย
สวยสวย สวยสวยเล่นเลยเล่นเลยฟาร์มอีกนาน
อุ๊ยดึงดึงดึง
ใครน็อกอ่ะใครโดนอ๋อพี่ปามน็อก
จริงเหรอไม่ พี่ปาล์ม
เออได้แล้วชุบได้ทั้งนั้น
ช่วยด้วยเหลือคนเดียวเอง
หมื่น เฮ้ย เออ
นับนับนับรอเนาะรอ
โชคร้ายจังหมื่นดูซีได้วัตถุดิบสองอันเองเหรอ โชคร้ายมากเลยนะ เมื่อไหร่จะ เพื่อนนะเข้าไม่ทัน
โอ้ย เน็ตพังอีกแล้ว
แต่ได้บอกมาแล้ว
ขอบคุณ25ดาวครับ
ก็ไปแล้ว หมดละมั้งเมืองเนี้ย
ใช่ใช่ตีเดียวนี่
ถามจริง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เนี่ยเกาะสามใครอยากได้เกาะสาม
I got supplies.
อยากได้ โออาเสียสละเหอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปเอาเลยไปเอาเลย ถ้าไม่จะพูดขนาดนี้ไม่ถึงก็ไปเอาเลย
<laughs>
นายโออาร์ก็ให้มิลินอยู่แล้ว
เฮ้ยแน่นอน วันที่ผมเปิดอะวันนั้นอะคนแบบดีสุด
มีคน
โอ้
ห้ามเปิดกลางวันอะ
ๆใช่คน
เปิดต้องเปิด
ใช่เหรอ
แนะนำต้องเปิดกลางคืนใช่ กลางวันนี้อย่างเกลือ
ไม่น่าเกี่ยวเปล่า
จริง
เราสโคปเวกเตอร์กินขาดใช่ไหม
ได้ครับได้ไม่เถียงไม่เถียงอ่ะ
ไม่เสียงคนหรือบอทเนี่ย
ไม่รู้แต่ว่านับไปแล้วอะน้ำโด่งเลยอะ
นี่มันลูกศิษย์เกแซดนี่หว่า
คิมยิงได้ได้เห็นแสงปืนอยู่
นับนับ
นะ
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ
เรียบร้
เรียบร้อย
้
อย
ย
มัน
น
เรียบร้อ
ไม่ใช่
ะ
ย พี่ว่าอยู่มันเสียงคนหรือบอทวะเนี่ย
พี่
เบาได้เบาลูก
ร้อย
อยู่นี่หนึ่ง
Marked a location.
โอ้โห
เขาคือบูตแคมป์เว้ยจริง
เขามาจะตัดหมอกเหรอ
โอ้
นับโดนอีกแล้ว
เสียใจ โอ้น้ำนึกว่าบอดอ่ะมันเหมือนบอดเลยอ่ะ
น้องนะ
เรียบร้อย
น้องไม่น่าหิวเลยอ่ะ
ทำไมกิลลี่หัวเราะอย่างเงี้ยความเจ็บปวดของน้องนะ
อืม
พี่เราจะบอกว่านับนับอย่าเพิ่งใจเย็น
เอาก็มันเหมือนบอดไง
เออมันเหมือนจริงไม่แต่ว่าเสียงปืนมันแน่นกว่าเสียงบอทเว้ยพี่เลยบอกเอ๊ะเสียงคนหรือเสียงบอทวะ
อืม
นี่แหละ
อืม
พวกเนียนพวกเนียน
หิวน้ำหิว
เรียบร้อย
ไปตายปะ
หล่อเท่กิลลี่คิดว่าตัวเองเนียนใช่ไหม
น็อกน็อก
ใช่เนียนจะ
คืบคลานมาเนี่ย
มีหลังหินนี้มีหลังหินนี้
Marked a location.
ได้ได้
แล้วก็มีตัวขวาอ้อมขึ้นไปอ่ะเมื่อกี้คิมเห็นอยู่
เออเมื่อกี้มันมาดเออผมว่าได้เป็นเพราะวันแหละถ้างั้น
อ้าย
อย่านะ
พี่จะถึงละพี่ถึงละพี่จะถึงละ
พี่ปามต้องยิงอ่ะเร็ว คิมล็อกตัวขวาอยู่ขวาไปไหนไม่รู้ละตอนเนี้ย หาไม่เจอ
ที่ไหนเนี่ย
พี่ปามยิงตรงนั้นให้หน่อย เออ
จะถึงแล้ว
เหมือนเห็น พี่คานไปเหรอ
ใช่พี่คานไป
ใช่ คานตั้งแต่ตรงเนี้ย
เออสวย
เป็นไง เนียนไหมพี่ถามแค่เดียว
เฮ้ยอะเนียนจริงอะเฮ้ย
พี่เนียนไหม พี่บอกแล้วพี่เนียน
เออ
เหลือตัวเดียว
อย่างเว้ยทำอะไรให้สำเร็จต้องใช้เวลา
โอ้ย พี่ปาล์มพี่ปาล์มพี่ปาล์ม
อ๋ออะ
เอา
นี่ตัวเดียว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 
โอเค
Watch out!
ตัวเดียวหลังต้นไม้หลังก้อนหิน
โอเคพี่ถึงแล้ว
ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้วเห็นเปล่า มาสู้นะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
วิ่งอยู่หลังหินตรงเนี้ย
Watch out!
เออ
โอ้โอนะโอ้โอนะโอ้โอนะ
<laughs> อีกแล้ว
โอ้โอ
ทำไมต้องเป็นหนับวะ นับไม่เคยโดนอ่ะโอ้โหครั้งแรก
โอ้โอโอ้ไม่รอนะ
นับอยากรอดนับต้องตามพี่ไว้อย่าไปตามนี่นะเอ็กซิเคตนะไม่รอดหรอก
ไปตามเลยเขาวิ่งนำโด่งเพื่อนเลยเมื่อกี้
เออต้อง เราต้องทำตัวเหมือนพี่อ่ะ
พี่น่ะไม่คิดว่าจะเป็น
เขาไม่รอใครเลยเมื่อกี้เขาไปก่อนเพื่อนอ่ะ
ขอของหน่อยขอของหน่อยยาไม่มีเลยฟงฟเดต
ตาย
พี่ไม่ได้เอาอะไรมาเลยพี่ไม่เอาแต่ ผมสุ่มได้ฟรีวันนี้ผมสุ่มไป 2,000 UC ได้
ได้ first aid ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
แค่ไอ้ตรงติ้งด้านหลังเห็นไหมทุกคน เฮ้ยข้างหน้าพี่คิม
เต็มเลยเต็มเลยพี่
ไหนฮะพี่ติ๊กก่อน
Watch out!
200
โอเค เฮ้ยปาล์มเข้ากันเลยเหรอ
พี่มีระเบิด มาคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ไอ้โคตรเจ็บมาก
อุ้ย
เจ็บมากเจ็บมาก มากเจ็บมาก
ชูข้าวโพด
อีกตัวหนึ่งชูกระโปงฝั่งนี้คิมโอ้โหเขาอยู่ในเหลี่ยมนี้ด้วยเว้ย
อ้าว
เหลี่ยมที่แบบ เมเดนวิ่งออกซ้ายๆหน่อย
อือหือ ไม่ทันละ
สวยครับ เจ็บมากคิมตัวเนี้ยเจ็บเกิน
เหลือหนึ่งคิมไหว
สบายเห็นไหมพี่บอกแล้ว
ไอ้ยา
โอ้คิมไหวเห็นไหม
อืม
อืมรอดหมดแหละ
เกือบแล้ว
โออาไหว
เกือบแล้ว
ทิ้ง smoke ทิ้ง smoke
นับเกือบไม่ได้กินไก่แล้ว
ทิ้ง smoke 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 ใครมี
พี่ไม่มีไม่มีเลย
เมลินเมลินเมลิน
มีมีมี
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวนี้ค้างไปค่ะ
ฝนตกฝนตกหนักมากจริงเหรอครับ
อยู่นั่นแหละเมลินนี่นั่นแหละ เฮ้ยปุ่มดึงไม่ขึ้นพี่ โอ้โหเกือบตาย
เกือบตาย เกือบตาย ฝนหนองตกฝนตกเหรอผมอยู่รังสิตจะมาไหมเนี่ย
เหมือนชั่วโมงนี่กี่ปีอะ
คือความจริงก็คือลง stream ไปแล้ว5 วัน
โหยเป็นชาติแล้วแหละมั้ง เหมือนชั่วโมงเลยนะ
สามตัวคิมอย่างน้อย
เออ เห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วก็ใช่ อย่าลมนะซีรีส์อย่าลมนะ
Watch out!
ไม่น็อกแฮะ ได้มีตัววิ่งขวามาหนึ่งแล้วก็ลงซ้ายไปหนึ่ง ไม่เรียนดู ตัวซ้ายพี่ซ้ายไกลๆเลย
Marked a location.
ตรงนี้มีคนหนึ่ง
สวย
ไม่หมดนะ
ปล่อยพี่ตายไปเลย
เอ้า
เน็ตพังวะ
กิลลี่
ปล่อยให้ ตาย
เลือดไหลไวมากอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ว่ะ
เขาไม่น่ารอดนะวงแรงมากเลยอะ พลาดจริงๆบอกแล้วนับเล่นกับพี่ไม่แห้งแบบนี้หรอก
นิดเดียว
KKZ บอกอะนับ
วงแรงเหรอ
วงแรง
แรงมากแรงมากวงท้ายแล้วคิมเขาไม่รอดหรอกสองคนเนี้ย คิมก็จะไม่รอดนะเนี่ย
ไม่คิมรอดคิมรอด
โอ้คุณตี้ว่ะ
สวยค่ะ
ใช่
เงือบเงือบนะคิม แล้ววงหน้าไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ต้องไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วปล่อยเลยปล่อยฟรีเลยตัวเนี้ย ไม่รอดอ่ะเขากำลังสู้กับยาอยู่คิมนี่ชอบหิน
ไม่ดูข้างหลังอยู่ไง
ทันทันทัน
ยิงล่อหรือยิงกันเอง
ยิงล่อแหละไม่เห็นมีเออ
ไม่
ไม่แล้วเออ
ไม่ไหวเลย นี่ไงนับตาหน้านับจะแบบไม่เจ็บแม้แต่นิดเดียว
โอ้ทิ้งคูณหกไปแล้วอ่ะ
จริงๆนะ
เสียงจริงใจมากเลยอ่ะ
จริงนะ สาธุด้วย
สาธุวะ เราบอกสาธุวะ นับจะไม่ได้ลองสักแอะบอกเลย ตาหน้า
อืม
คือเขาจะอยู่ตรงไหนอะ
ขวามือหน่อย
นี่เหรอ บนมี
เขาหาคิมไม่เจอปะวะ
บ้าบอ
อืม
มาเลยมา
สวยครับ
มาเลยมา
เฮ้ย
เอ้ยเวเตอร์บัค
ว้าว
บ๊ายบายครับ
โหดจริง